สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะครับนะเพราะว่าตอนนี้การหยุดยิงนะครับในกาซาเนี่ยได้ยุติลงนะครับนะการขยายตัวบานปลายจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับก็มาฟังข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับเมื่อสหรัฐเนี่ยได้ทำลายโดรนอิหร่านนะที่กำลังมุ่งสู่อิสราเอลนะครับจากเยเมนท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับเป็นอย่างไรนะครับ สหรัฐนะครับได้สอยร่วงนะครับโดรนที่ผลิตโดยอิหร่านในทะเลแดงตอนใต้นะครับ โดรนได้กำลังมุ่งสู่เรือรบของสหรัฐบรรดาความตึงเครียดขยายตัวบานปลายในทะเลแดงท่ามกลางสงครามกาซา เรือรบอเมริกันลำหนึ่งนะครับได้สอยร่วงโดรนที่ผลิตโดยอิหร่านลำหนึ่งนะครับในทะเลแดงตอนใต้ ทางสหรัฐนะครับกล่าวอ้างว่าโดรนลำนั้นได้ถูกยิงมาจากส่วนหนึ่งของเยเมนที่ถูกควบคุมโดยกลุ่มฮูตี สหรัฐนะครับได้เรียกมันนะว่าเป็นหนึ่งการเคลื่อนไหวป้องกันและก็ได้กล่าวว่าโดรนลำนั้นได้กำลังเข้าใกล้เรือรบนะครับของพวกเขา สหรัฐนะครับสอยร่วงโดรนในทะเลแดงตอนใต้นะครับแถลงโดยศูนย์บัญชาการกลางสหรัฐว่า แม้ว่าความตั้งใจต่างๆของพวกเขาไม่เป็นที่ทราบได้ อากาศยานไร้คนขับลำนั้นได้กำลังมุ่งหน้ามาสู่เรือรบลำนั้น ซึ่งได้กำลังคุ้มกันเรือน้ำมันนาวีของสหรัฐลำหนึ่งและเรือธงที่กำลังบรรทุกอุปกรณ์ทางการทหารของสหรัฐลำหนึ่ง ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เวลาที่กรุงซาน่าในขณะที่ในทะเลแดงตอนใต้นะครับเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี ชั้นอาเล่เบิร์ก ยู เอส เอส คานี ดี ดี จี หกสิบสี่ นะครับได้สอยร่วงอากาศยานไร้คนขับ เค เอ เอส ศูนย์สี่ ที่ผลิตโดยอิหร่านที่ถูก ยิงนะครับออกมาจากพื้นที่ของเยเมนที่ถูกควบคุมโดยฮูตี สหรัฐนะครับได้ประจำการบรรดาเรือหลายลำนะครับในทะเลแดงนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสได้ระเบิดขึ้น การโจมตีด้วยโดรนต่างๆหลายครั้งต่อบรรดาเรือรบของสหรัฐยังได้ถูกรายงานนับตั้งแต่สงครามได้เริ่มต้นขึ้น บรรดาการโจมตีที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นได้ยกความห่วงกังวลความปลอดภัยของทหารสหรัฐที่ประจำการในตะวันออกกลางสิ่งนี้มาขณะที่สหรัฐได้ขยายการสนับสนุนเต็มที่ของพวกเขาต่ออิสราเอลอย่างเปิดเผยท่ามกลางสงครามที่เดือดดาล ฮามาสกลุ่มทหารที่มีฐานที่ตั้งในกาซามีความเชื่อมโยงที่ใกล้ชิดกับอิหร่าน และบรรดาตัวแทนทหารของพวกเขา อิหร่านนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาผู้สนับสนุนระดับหัวหน้าของฮามาสและก็บรรดากลุ่มอื่นๆอย่างฮูตีและเฮซบอลเลาะห์ เหมือนอย่างฮามาสของปาเลสไตน์และเฮซบอลเลาะห์ของเลบานอนฮูตีเป็นส่วนหนึ่งของอักษะของการต่อต้าน กลุ่มอักษะของการต่อต้านเป็นหนึ่งพันธมิตรนะครับอย่างหลวมๆของบรรดากลุ่มติดอาวุธต่างๆในตะวันออกกลางที่หนุนหลังโดยอิหร่านนะครับวันข่าวแปลชิ้นนี้นะครับ ก็ส่งสัญญาณให้เห็นนะครับว่าสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ถ้ามีโดรนนะหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยบินเข้ามาหานะเรือรบสหรัฐเนี่ยสหรัฐก็ยิงสอยร่วงลงมาเช่นเดียวกันนะครับก็ไม่ได้ปล่อยเฉยๆนะว่าให้ บรรดากองกำลังติดอาวุธต่างๆเนี่ยนะมาทำลายนะหรือว่ามาทำร้ายนะครับทหารสหรัฐนะครับที่ประจำการอยู่ในตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับหรือว่าในทะเลแดงทางตอนใต้ที่บ่อยครั้งนะครับจะเห็นว่ากลุ่มฮูตีนะที่หนุนหลังโดยอิหร่านเนี่ยมีการยิงโดรนนะครับหรือว่ายิงขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนะเข้าไปใส่ นะครับอิสราเอลนะฮะก็จะถูกสกัดกั้นนะครับจาก กองเรือรบนะเรือพิฆาตนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะของสหรัฐนะครับที่ประจำอยู่หลายลำนะครับอย่างล่าสุดนะที่เล่ามาเนี่ย ก็คือ ขณะที่เรือรบสหรัฐนะครับหลายลำเนี่ยนะลอยอยู่ในแถวแถวทะเลแดงนะตอนใต้นะครับ นะก็มีโดรนนะครับที่ผลิตโดยอิหร่านนะเข้าใจว่ายิงมาจากแถวแถวเยเมนเนี่ยนะครับนะ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับนะก็คงจะโจมตีสหรัฐหรือไม่นะครับก็ถูกสอยร่วงลงมานะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ